สวัสดีครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท แคสซี่ เอ ซี ดอท คอม นะครับผม วันนี้ ก็มาที่ ไทรงามนะครับ อำเภอพิมายนะครับผมจังหวัดนคร โคราชว่างั้น นครราชสีมา นะฮะ ศาลเจ้าแม่ไทรงามนะครับ ศาลเจ้าแม่ไทรงามครับ ก็ความงามของ มันก็คือนี่แหละครับเห็นไหมฮะ ไทรงาม ระยงระยางนะครับ แสงไทร ระยงระยางนะครับ เห็นไหมฮะ บางอันก็เริ่ม ผุพังนะครับ ผมจะพาเดินดูนะครับผม อ่ามันจะมีทางเดินให้เราเดินนะครับ สามารถชม ไปได้นะครับ ความยาวของมันเดี๋ยวก็เดิน ดูก็รู้ครับไม่รู้ยาวสั้นแค่ไหน นะครับพาเดินดูนะครับ นะ ไทรงาม ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าใครมา เที่ยวปราสาทหินพิมายแล้วนะครับ ก็ น่าจะแวะมานะครับ มาดูความ มหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ มหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ ก็น่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อ ประคับประคองไม่ให้มันร่วงหล่นนะครับ นะฮะ ก็เดินไปได้เรื่อยๆนะครับ ถือว่า กินพื้นที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นะฮะ มีอยู่ตลอดนะครับยังไม่หมดนะครับ ผมพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ อ่ามีความยาว พอสมควรนะครับ ก็ไม่พอสมควรแล้วครับถือว่า ไกลพอสมไกล มากอยู่นะครับ น่าจะกินพื้นที่เป็น เป็นไร่นะครับ อ่ามีจุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับผม ความงามของธรรมชาตินะครับ ไปดูป้ายก่อน อ๋อมีสะพานข้ามด้วยครับผม สะพานข้ามฝั่งโน้นครับ ศาลเจ้าแม่ไทรงามเรือนวิบุลลักษณ์ ศาลพระสุพรรณกัลยาศาล ปู่ศรีสุโธศาลาวิ วิบุลลักษณ์ ศาลากลางน้ำนะครับ ก็ มีสะพานนะครับ ไม่รู้ว่าสะพาน อะไรนะครับ สะพานนะครับ เรากลับมา กลับเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับไปคนละทางกับที่เรามานะครับผม เมื่อสักครู่เอ่อ เมื่อสักครู่ผมมาจากเส้นนี้นะครับเส้นแยกตรงนี้นะครับผมมาจากเส้นนี้นะครับ นะฮะ มาจากเส้นนี้คราวนี้เราจะมาเส้นนี้ต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมกดต่อ